และในช่วงนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของการเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ปล่อยขบวนรถนำประชาชน เจ็ดร้อยหกสิบ คน เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง นายสุวัฒน์เข็มธนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในการเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่ภายใต้โครงการเรารักแม่ตามรอยแม่รำลึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ คนครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีและความสมัครสมานสามัคคีของประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ สนับสนุนนะคะให้บุคลากรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีโอกาสเรียนรู้พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ซึ่งการปฏิบัติงานการดำเนินชีวิตนะคะโดยเป็นกิจกรรมในรูปแบบของการมอบแนวทางการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะซึ่งในครั้งนี้นะคะก็เป็นการปล่อยขบวนนำประชาชนจำนวน สิบเก้า คันรถนะคะเดินทางไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเป็นการจัดกิจกรรมครั้งที่สี่นะคะของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งก็เป็นครั้งสุดท้ายตามแผนการดำเนินงานกิจกรรมนั่นเองค่ะ
ในช่วงนี้ครับแต่ละจังหวัดก็จะมีการปล่อยขบวนรถเพื่อที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆจังหวัดเลยนะคะที่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนหลายๆท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการเดินทางเองได้มีโอกาสเข้าไปนั่นเองค่ะ